ตำรวจแถลง ปฏิบัติการปิดเมืองนราล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนใต้ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่กองบังคับการปราบปรามตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ได้มีการจัดแถลงผลการปฏิบัติการ ปิดเมืองนราล่าซิมบ็อกตัดเครื่องมือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนใต้ โดยมีพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการก เป็นผู้นำการแถลง พลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชกล่าวว่าพฤติการในการกระทำผิดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้ จะมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้โทรหาผู้เสียหายโดยการใช้เครื่องซิมแบงค์ เอส ไอ เอ็ม บี เอ เอ็น เค โดยมีการแยกเครื่องซิมแบงค์สำหรับเสียบซิมการ์ดโทรศัพท์ที่เป็นของค่ายโทรศัพท์ในประเทศไทย ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวจะมีการตั้งอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ได้โดยจะต้องมีเครื่องซิปบ็อกซ์ ซิมบ็อกซ์ซึ่งเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์แปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นสัญญาณมือถือ โดยอุปกรณ์ทั้งสองจะมีการเชื่อมต่อกันผ่านเราเตอร์โดยมี Cloud เอส ไอ พี Server เป็นตัวกลาง ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวจะมีวิธีการทำงานคือเมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาจากต่างประเทศเข้ามาหลอกลวงผู้เอ เสียหายในไทยโดยใช้อุปกรณ์ดังกล่าวจะระบุว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของประเทศไทยเพื่อหลบเลี่ยงมาตรการ ขึ้นหมายเลขหน้าเบอร์โทรของกสทช.ทำให้ประชาชนโดยทั่วไปลงชื่อได้ง่ายขึ้น ซึ่งในแต่ละวันคนร้ายจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้สุ่มโทรหาผู้เสียหายวันละหลายแสนครั้ง ต่อมากก ศูนย์จุดหก บกป.ได้สืบสวนจนทราบว่าในพื้นที่สุไหงโกลก อาจารย์สุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ชายแดนประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียมีการลักลอบติดตั้งอุปกรณ์ซิมหรือซิมเกตเวย์เพื่อใช้ในการโทรมาหลอกลวงผู้เสียหายชาวไทยหลายรายจนเป็นที่มาในการเปิดปฏิบัติการปิดเมืองนราล่าซิมบ็อกซ์จำนวน สิบห้า เครื่องและของกลางอื่นๆ จากการปฏิบัติการสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สาม ราย ประกอบไปด้วย หนึ่ง นางสาวซารีนา สงวนนามสกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปี สอง เมอร์ เค ไอ เอ เอ็น จี แวน อายุ ยี่สิบห้า ปี สัญชาติมาเลเซีย สาม เมอร์ เค ยู โอ เค อาร์ โอ เอ็น จี อายุ สามสิบหก ปีสัญชาติมาเลเซีย โดยทั้งหมดถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในข้อหาร่วมร่วมกัน ใช้และนำเข้าเครื่องวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตและใช้คลื่นความถี่โดยได้รับอนุญาต ประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับได้รับอนุญาตตามพรบวิทยุคมนาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยสามารถจับกุมทั้งสามรายได้บ้านเช่าในพื้นที่ตำบลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เบื้องต้นมีผู้ต้องหาให้การสารภาพคือนางสาวซารีนาและเมอร์ เค ไอ เอ เอ็น จี โดยทั้งคู่ได้รับค่าจ้างเป็นค่าดูแลอุปกรณ์ต่างๆจากนายทุนชาวมาเลเซีย ตำรวจสอบสวนกลางจึงขอเตือนประชาชนทุกท่านหากพบบุคคลต้องสงสัยมีพฤติกรรมน่าสงสัยหรือน่าเชื่อว่าได้มี การเช่าสถานที่เพื่อใช้ในการซุกซ่อนอุปกรณ์สิบ บล็อกสามารถแจ้งข้อมูลดังกล่าวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจใกล้บ้านหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบส่วนกลางให้ตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไป